นะครับนั่งนั่งเช็ค มีข้อโต้แย้งว่าทำไมว่าต้องว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลเผด็จการด้วย เรื่องนายกเนี่ยที่เขาบอกว่าผ่านการโหวตจากประชาชนเนี่ยคำถามณคำระยำตำบอลของรัฐมนูญชุดนี้ คนที่ให้คนที่ให้เถียงตรงกันข้ามรัฐบาลเนี่ยโดนจับนะครับ โดนประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ อ่ามันมีโค้ดเพิ่มถ้าพูดว่าเผด็จการพูดว่าจงพินาศอ่ะลองเผด็จการ เผด็จการ เผด็จการ
จี ดี พี เชียงใหม่เรานะครับ ปีหนึ่งสองแสนสามหมื่นล้านนะครับประกันแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ซึ่งภาคเกษตรเนี่ยจริงๆก็ป้อนสินค้าเกษตรเข้าสู่ภาคการท่องเที่ยวนั่นแหละนะครับพอท่องเที่ยวสะดุดปุ๊บนะเกษตรก็ไปด้วยนะครับต้นต้นเดือนสิงหาใช่ไหมแต่งานจัดสิงปลายเดือนสิงหาก็ก็ทุกอย่างก็รันรันไม่ได้ไม่ได้ต้องรอต้องรอให้มันคลี่คลายก่อนใช่ ใช่ครับ
ของเชียงใหม่
เอ่อเชียงใหม่เรา อย่างที่ผมเรียนนะว่าเรา เรา เราเอ่อ จี ดี พี ของเชียงใหม่เราเนี่ยเอ่อ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากการท่องเที่ยวและบริการนะครับแล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มาจากการเกษตรรวมสองอย่าง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พอเชียงใหม่เราอิงท่องเที่ยวมากๆแบบนี้พอเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยลูกค้านักท่องเที่ยวหายหมดเลยนะครับทำให้เราเชียงใหม่เรานะกระทบมากกว่าจังหวัดอื่นๆครับ
อืม
ครับ
จากการประเมินเนี่ยรายได้ที่มันหายไปเนี่ยเยอะไหมครับเม็ดเงิน
การท่องเที่ยวเราเอ่อเอ่ออย่าง จี ดี พี เชียงใหม่เราเนี่ยปีหนึ่งสองแสนสามหมื่นล้านนะครับแล้วก็ อ่าอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากการท่องเที่ยวนะครับก็ก็เฉลี่ยปีปีหนึ่งการท่องเที่ยวเราสร้างเม็ดเงินมาประมาณแสนสองหมื่นล้านก็เฉลี่ยเดือนละหมื่นล้านถ้าท่องเที่ยวหายไปหมดเลยหายไปเลยศูนย์เลยเนี่ยก็หายไปเดือนหมื่นล้านแต่เรายังมีนักท่องเที่ยวที่หลงเหลืออยู่อย่างพวก long stay พวกความรักระยะยาวยังมีอยู่พวกท่องเที่ยวที่ตกค้างนะครับแล้วก็ตอนนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดเราเมื่อก่อนมาไม่ได้ตอนนี้มามาได้ละนะครับก็คิดว่าต่อไปคงจะดีขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวจังหวัดก็จะมาเที่ยวเชียงใหม่มากขึ้นแล้วก็ long stay ก็ยังก็ยังมีอยู่ครับ
อืมแล้วตอนนี้นอกจากไอ้เรื่องโควิดแล้วเนี่ยมันเริ่มเริ่มมีเรื่องของไอ้การเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นปัจจัยที่มันจะมาซ้ำเติมไหมครับ
ครับก็ก็จริงๆเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะอ่าก็ก็อยากให้อยากให้อยากให้มันเงียบๆนิ่งๆก่อนเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราเอ่อบอบช้ำค่อนข้างมากนะครับอ่าอยากให้ทุกอย่างมันค่อยๆอ่าฟื้นก่อนนะครับให้การท่องเที่ยวการค้าการขายมันเริ่มกลับมาก่อนแล้วค่อยอ่าแล้ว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 มันให้ทุกอย่างมันค่อยๆเดินไปได้ก่อนอยากให้อ่าสถานการณ์การเมืองนิ่งๆก่อนครับ
อืม
ครับ
ในสิ่งที่ทางผู้ประกอบการต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดในเวลานี้เป็นในเรื่องไหนครับ
อ่าเงินทุนหมุนเวียนครับอ่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเชียงใหม่อ่าเชียงใหม่เรากระทบเรื่องจากโควิดเนี่ยอ่าการค้าการขายไม่อ่ายอดตกลงไปมากเลย เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางบางอย่างการท่องเที่ยวเนี่ยหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องการมากที่สุดคือเงินทุนหมุนเวียนครับเพราะว่ารายได้หายไปหมดเลยแต่รายจ่ายเขายังมีเหมือนเดิมนะเขายังต้องผ่อนรถผ่อนบ้านบางธุรกิจทำธุรกิจรถเช่าอย่างเงี้ยอ่าเขาต้องต้องต้องผ่อนรถอยู่อยู่เหมือนเดิมอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็มีการพักชำระหนี้นะครับพักชำระหนี้ก็ตอนนี้เริ่มพักตั้งแต่เดือนเมษาละจะจบในเดือนกันยายนนี้นะครับเราก็หวังว่าทางทางภาครัฐอะทางภาครัฐจะมีการขยายการพักชำระหนี้ออกไปอีกอย่างน้อยหกเดือนนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยประคองตัวนะครับแล้วรอรอให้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 การท่องเที่ยวมันค่อยๆฟื้นกลับมานะครับแรงก็ประมาณสี่แสนล้านของรัฐบาลนะกลับมา ทำให้เงินมัน ให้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 มันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาขึ้นมาได้ก็รายได้ก็จะค่อยๆกลับคืนมาครับครับ